พี่น้อง สุกอยพากันไปอันลงก้าตามเขาก่อนกับพี่น้องคะมื่อนี้ มื่อนี้รับบทเป็นสาวชาวบ้านชาวนาค่ะพี่น้อง เป็นสาวชาวนานะคะ มื่อนี้เขาติมาไทยเอ็มวีค่ะพี่น้องให้พี่น้อง โอ้ พวก
นี่คือบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
โซเฟอร์
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องตอนนี้ กำลังพากันเห็นอย่างกับรู้กันนะครับพี่น้องครับ
โซเฟอร์กับมือไม่ค่ะพี่น้องย่านให้รถไถนาดีค่ะกระไตเด้อ โซเฟอร์กับเมาค่ะ
นะครับ
เปลี่ยนเกียร์อยู่ครับเปลี่ยนเกียร์อยู่จอดเปลี่ยนเกียร์อยู่
ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาสประธาน Official ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
นะครับมื้อนี้มื้อนี้เขาไปสายข่าวออกมาครับ
มื้อนี้เขาจะไปไทยเอ็มวีค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่น้องติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อนะคะตอนนี้แดด เป็นใจมากๆก็คือบดนะคะแต่ว่าตอนท้ายก็บ่รู้ว่ามันสิบดจะสี่บอค่ะพี่น้องค่ะนะคะ หยุดแกงนะพี่น้องหยุดแกงนะคะหยุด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 แกงหยุดจับ
มื้อนี้อ่ามาบรรยากาศในสุดของอ่าคำผุนบอลแฟนครับ จากสีบอนไปไปท่าไหนซะเนี่ยครับตัวนี้ไม่เข้าใจกัน
เขาติดตามมันดีๆเลยว่าผู้ใดสิเป็นอีหยังจังไหน
นะครับ นะครับ
สิได้บูป้าเขาเขาว่าคือจังไหน
นะครับ
ได้เกี่ยวเขาแหละ
เป็น
อันนี้กัน เขาจะได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านมาว่าไปบูป้าเขาเขาก็ตามเบิ้งเราครับ
นะครับ
อยากได้ฟิวในง้วแหม่
นี่คือบรรยากาศตรงนี้ นี่คือบรรยากาศคำผุนบอลแฟนอยากได้ฟิวอะไรง่วงก็มีครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ตอนนี้ออกเกียร์สองครับไปแล้วครับโซเฟอร์ออกเกียร์สองไงกรุ๊ปแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
ไอ้พวกเทียบครับ
เอออันนี้พระเอกเข้าครับผมรถแฟนครับพระเอกเกมเข้า
เมื่อนี้พวกหดปืนครับเพิ่งดูนะ รถปืนนะ
ผู้ปวดจะไหน
จะจองแจงได้วะเนี่ยพวกเนี่ย
นะครับ
พยาบาลกับพยาบาลกับกำนันกับกำนัน
ดับจ้าดับ
นี่
ลงลงลง
รถไถว่าธรรมดาตอนนี้เขาเรียนสายพานเดียวครับพี่น้องครับ ตอนนี้สายพานเดียวครับอ่าบ่ธรรมดาแรงบ่แรงอยู่ที่สายพานครับ
เอาเอาไปเอาไป มันจะมีบทที่เราแบบอยู่ในฝูงวัวแบบชุบฟอร์ดแบบไรงวดอย่างไปเด้อ
เอ
ได้ปะแม่นบ่ล่ะมัวเป็นควันเนี่ย
อนะครับ เนี่ย
โอ้ยผมอยาก่เบาแล้วดิวแล้ว
นี นี่นี่ บรรยากาศตอนนี้สดๆ
อยู่ยังมึงมึงงัวแม่ควัน
มาลงมาก่อนลงมาก่อนเร็วๆทำเวลาลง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 
หัวมันกิ่วน้ำเขาปะล่ะ
เอาโซเฟอร์จอดครับโซเฟอร์จอดครับผม
จะพาลงหนองเด้อ
นี่
ร้อยหนัก
โซเฟอร์เขาขับตลอดผมว่าแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับนี่คือสถานการณ์จริง นะครับพี่น้องครับ นี่คือสถานการณ์จริงตัวนี้นะครับ
ไปกันเฮีย
นี่ <laughs> ยืมง้อจากนาทีนะครับผม นี่บรรยากาศตัวนี้พากันมาไทยเอ็มวีหรือมาไทยอีหยังกับบุลูนะครับคำผุนบอลแฟน นะครับพี่น้องครับ
มาใส่สีน้ำ
นี่บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศตรงนี้สดสดร้อนๆมื่อนี้อากาศเย็นดีครับ
เขาเอาแบบไทยบ้านผมก็บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องหยังพี่น้องเพราะว่า
บางหลอดกูพูดคักปานใดค่ะ
นี่ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
แบบบ้านเป็นตาอะไรอ้วน
นะครับ คือตอนนี้ ภูมิกับกำลังกำลังอยากน้ำงัวอยู่ครับ นะครับ นี่คืองัว นะครับ บรรยากาศพาไปลองเบิ่งบรรยากาศตรงนี้
จ้างเขาร้อยหนึ่ง
นี่มันต้องรัดแบบนี้นะ
จ้างเขาร้อยหนึ่ง
นะครับ
เจอยังกระโบกเลยเจอยัง่กระโบกไอ้เนี่ยแหละมันต้องแบบ
นี
นั่นน่ะ จ้างมัน
กติจ้างกับตัวมุคอยว่าเราเสยเนาะอันนี้อันนี้เราจังรู้จักกัน
อีอ้วน
ได้มาใส่
สวัสดีค่ะโอ้ย
นี่ครูเฮงครับเนี่ย
บอสวัสดีค่ะโซเชียลแคม
นี่อันนี้คือทีมผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะที่มีคุณภาพนะครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ว่ากันทักเร็ว
อ่า
เออตัวบอกมา
ตอนนี้ลำบากคอนงัวไทยบ้านครับพี่น้องครับ
มาจิค่ะ
ลำบากคอนงัวไทยบ้านนะครับ
ว่ามากิ่งว่ามันตังแบบอ๋อ
เออนะครับ ตอนนี้ลำบากคอนงัวไทยบ้าน
มันก็หันหนาวสนุก
นะครับ นะครับ เอาแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ยืมงัว ยืมงัวไทยบ้านในการเฮ็ดไทยทำตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ นะฮะ ฟาวแลนด์นะครับท่านงัวมานี่คือฟาวแลนด์นะครับ พี่น้องครับ
ไม่ทุกคนฟังนะไปอยู่ตรงจุดไหนก็ได้แบบฟิวแบบเออแบบฟิวเขาจุดนี้เด้อเข้าใจบ่
นี่บรรยากาศ
พยาบาลจะลองเพลงอะไรก็พอ
ไหลงวเด้อเป็นฟิวไหลงวไปแล้วแล้วที่เด้อเข้าใจบ่
คือเดี๋ยวนี้
จะได้เปิดเพลงฟิว
เดี๋ยวนี้
ง้อง้อมันปาดเนี่ยแหละง้อ
เดี๋ยวนี้ลำบากคอดงัวไทยบ้านครับพี่น้องครับตอนนี้ลำบากไปรบกวนคอดงัวเพิ่นครับ
เอาแบบเลิศๆเด้อเบื้องหน้ามาด้วยนะ
เบื้องหน้า
ให้พยาบาลลองเพลงอะไรก็
เบื้องหน้างัวครับ นี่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 พี่น้องเบื้องนะครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
นะครับ
พร้อมยังเริ่มมา
นะครับ
มา
เดี๋ยวนี้ ผู้ใดเลี้ยเลี้ยวกันเลี้ยนะครับผม
อันนี้นักแสดงโซโล่ด้วยนี่
นะฮะ
นักแสดงโซโล่
นะครับ นี่ บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องติดตามนะครับให้พี่น้องติดตามเบื้องว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นยังไง
หัวจะพาไป
นะครับ
บอกแล้วคุณพ่อ
นะฮะ เดี๋ยวนี้รบกวนฮอดฮอดงัวไทยบ้านครับพี่น้องครับ นี่เจ้าของช่องของเรานะครับเมื่อนี้เป็นการจับจูดที่มั่วขนาดครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เขาบ่เขามาเน้นสวยนะคะเขาเน้น
อ่า
บ้านๆนะคะ
อ่า ครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดต้องเข้าเราแล้วนะฮะอ่า นะครับ บรรยากาศบรรยากาศ นี่มาธรรมดานะครับบรรยากาศพี่น้องตอนนี้งัวยืนทาแล้วครับ ตัวแสดงตัวตัวแสดงหลักคืองัวครับพี่น้องครับคนเฮานี่คือคือตัวประกอบนะครับพี่น้องครับ
บอบอเปิดตัวภาพแบบเราไป
นี่ นะครับ มื้อนี้จับจวด
วางเลยหาสิบบาทวางเลย
หญ้าคอดงัวที่บ้านเพิ่น
หานาที
นะครับ
วางเงินไปก่อนหา
นี่ ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วนะครับผมครีมกันแดดเขาต้องเข้าแล้วนะครับ
มาใส่ท้ายอย่างไรเนี่ย
โอ้ยกันตันเหลีย
สีลงเงี้ยมาเงี้ยกับมีนะ สีลงน้ำปะ อุ้ยคุยหนุ่มหมัก
นี่ครูเฮงนะครับนี่
อุ้ยพ่อแม่
นี่นี่นี่ เสียงแดงแล้วมั้งนะครับมันมันสีไรนะครับระวังมันสีไรนะครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยน
นี
มามามันไม่ไล่สันหรอกเธอได้แต่งก็แม่หมดอยู่
่ บรรยากาศ สดๆเบิ้งพี่น้องครับในการทำงานมื้อนี้นะครับ หลากหลายนะครับ หลากหลายอย่างหลากหลายแนวนะครับ หลากหลายช่องนะครับ ที่ให้พี่น้องเบิ้งมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศตรงนี้นะครับเดี๋ยวสิเก็บให้บรรยากาศรวมๆนะครับ
ทุกคนใช่ไหมเขาทุกคนใช่ไหม
แมนแบบ เต้นอาหารเลยแล้วกันยังคำนวณเลยอยู่ตรงไหนกันเลยตอนแรก
ว่าเรียนอะไรเด้เนาะ
บอ
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าได้คิดว่าว่าแม่วันเท่าไหร่เนี่ย
นี่คือบรรยากาศบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับ ร่มเย็นดีครับพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมเด้อพี่น้องนะครับอย่าว่ากันเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้อยู่ตั้งแกง นะครับแกงแกง นะครับนี่มาทำนี่มาถ่ายทำ มิวสิกนะครับเพลง นะครับคำผุนวันแฟนนะครับพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศโดยรวมให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ มาให้พี่น้องเบิ้งครับบรรยากาศบรรยากาศ
อะไรเอาไปพูดอะไรเอาไปทางเลยยังไปทางเลยค่ะยังไปทางคุณเด้อ
ตอนนี้
เรียนเมื่อกัน
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เราพากันเห็นอย่างพวกครับพี่น้องครับ นะครับ
ไอโอซาเด้อพี่หลีจะจะบ้านเด้อ
คือตอนนี้ผมมั่นใจนะครับผม ตอนนี้
กว่ากูลงไปเลย
ตอนนี้มั่นใจ
ลงไปลงไป
ตอนนี้ผมมั่นใจนะครับผม
น่ากลัวเนี่ย
เออ นะฮะ ใจเปลี่ยนกันนะครับผมเปลี่ยนได้เปลี่ยนกันนะครับพี่น้องครับ นี่
ไม่มา ว่ามันใจลงไปแล้ว
ลองลองครับลองครับผม นะครับพี่น้อง อ่าโซ่เพื่อกับโซ่เมื่อ เมื่อนี้เมื่อนี้ เมื่อนี้บรรยากาศคำมับครับพี่น้องครับเมื่อนี้คำมับนะครับ นี่ นี่ บรรยากาศบรรยากาศ นะครับพี่น้องครับผมวัดแฟน นี่นี่วันนี้นางเอกของเราทุ่มเทสุดนะครับน้องดีมของเรานะครับนี่รองเท้ากับมาใส่สู้ตายสู้ตาย นะครับสู้ตายยากเดียวมาเนี่ย
เดี๋ยวสุดท้ายนั่งอยู่บ้าน
สู้ตาย รถไถไม่ธรรมดาเลยครับไม่ธรรมดาของแท้เนี่ย
มานะ
นะครับ
ตำรวจประเทศตั้งโผอยู่
ขึ้นรถครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย โอ้ เจมส์เฮา
คน ขาว แดงตาแล้วคนเดียว ผมมันยังขาวด้วยตาขาวที่ขาตาขาว ร้อนแดด
มันขาวธรรมดานะครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ แดดร้อนมากๆนะครับ แดดร้อนมากๆ นี่นะครับ นี่ บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องนำมาพี่น้องเบิ่งนะครับ
น่าจะไปใช้ต่อบัดนี้
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ <laughs> ถ้าเดี๋ยวว่าสิ่งหนึ่งครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาสิมา สิ่งที่เขาสิมาเสื้อไผ่พี่น้อง ตอนนี้ก็มี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ แม่มันนี่พี่น้องครับ นี่
มันกลับมาอยู่ไหม
โอ้นะครับมันมันไหลนี่ <laughs> รถไถลงให้หน้าครับพี่น้องครับ
งามครับพี่น้องครับงาม
เอ อ
แม่นเขาเขาบิดตัวไหนโอ้
เขาเขาอยู่ห่วงครับ
เขาได้ไหมเนี่ย ทีนี้ โอ้บบิด
บ่บีบบ่ดีบิดบ่ดีบิดบ่ดีบิด นี่ครับพี่น้องครับ
บดอันนี้อันนี้ไหลได้เหรอเนี่ย
มาจะมาปลด เอาน้ำมาห้องเขาต้องหันห้องดึงห้องอะไรก่อน
อัดบดนี่คือตัวนี้ไหลเลย
นี่ครับพี่น้องตอนนี้กำลังสีพยายาม เอารถไถขึ้นซะก่อนนะครับพี่น้องครับรถไถขึ้นซะก่อนนะครับเพียงสิได้ท้ายต่อครับพี่น้องครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่คาดฝันครับพี่น้องครับ
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเฮาก็มาถ่ายเทคที่สองสิมาถ่ายอยู่สะพานน้ำซีแต่ว่าตอนนี้อุปสรรค มีแต่แต่ล้ำค่ะพี่น้องรอดนี่เมื่อหันกับรถชนะหัวหลุดลง อุ๊บมันมวนค่ะพี่น้องมันนี่
อุปสรรคหลายหลาย
มันมวนให้เลย
มามาเข้า
เอาเฟรมแล้วค่ะบัดนี้พี่น้อง
เอาเลย อันนี้ก็ล้ำเลยเด้อแบบว่าคนแต่นี่เขาที่เขาก็ล้ำไปเลยเด้อ
ที่ไหนกูเปล่าเนี่ยเด้อ เล่นมวนฟอดเอามวนฟอดเอามวน
มาผู้หนึ่งเป็นมันเป็นครูเป็นอย่างแน่มันเป็นอย่างเป็นกระจายกระจายแน่
เออ
เออ
อันนี้มันเป็นแพทย์ทานโทษ
เอออย่าไปยืนหนักกระดานยืนพอๆกัน
จะยืนหน้ากระดานจะยืนกระดาน
ยืนอันนี้
โอ้ ใจเนาะ
อีกหนึ่งซีนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไปลองอยู่เทิงสะพานซ้ำผีบ้าแล้วครับศิลปินอะไร
ไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไม่มอง
นะครับ เขาบอกให้ยังกระเฮ็ด
โอ้ยนะฉันไปใช้ปะเนี่ย
นะครับ
ก็กูครบไปยั่ว
เขาบอกให้ยังกระเฮ็ดนะครับนี่คือกันนะครับพี่น้องครับ ไปรถไถนาครับต้นไม้ไงครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมติดตามช่องของบาส ปัทมนันท์ Official นะครับ
ใช่ใช่ใช
อย่าลื่มกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
กด subscribe ครับ
เพื่อให้ท่าน นะครับ
พี่ไปน้ามึง
ได้ เห็นคลิปใหม่ๆนะของเรา
ก็เสียดายข้างล่างผมไหม
นะครับ อัปเดตสถานการณ์ ความเคลื่อนไหว นะครับอัปเดตเรื่องราวต่างๆย่างไปพุ่นมองรถทางรถไถลง
หิวน้ำแถวน้ำไม่กินเลย
ในน้ำตรงหน้านะครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปด้วยนะครับ
ถามว่าร้อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่บึ้มเลยค่ะตอนนี้
นะครับ
ถามว่าร้อนไหมไม่
บรรยากาศสดๆครับเพื่อเพื่อแฟนเพลงนะครับเพื่อผลงานเขาสู่เต็มที่ครับ
แม่ละค่ะพี่น้องค่ะ
ซึ่งบ่ได้ตากแดดมาโอ้
นากอะตอนนี้แบบมันค่ำค่ะ เบนเอาฟุกูฟุกู
อืม นี่บรรยากาศ
เย็นเย็นบ่
นะครับ สดๆครับพี่น้องครับ มาฝากพี่ฝากน้องในการถ่าย เอ็ม วี
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มผลไม้ฟูกูฟูกู
นี่นะครับ ตอนนี้ทุกคนหิวน้ำนะครับ ส่วนคนในเศร้าหาภาพเพิ่มภาพเพิ่มภาพนะครับ นี่บรรยากาศบรรยากาศน้ำดื่มตาฟุกุฟุกุ นะครับ ดื่มแล้วอร่อยอร่อย
เป็นเอาลงเลิก
อืม บรรยากาศอากาศร้อนๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศ สดๆนะครับ ตรงนี้ นี่ น้ำดื่มตาฟูกุฟูกุ นะครับ นี่บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ กำลังพากันยางไปทงนะครับ แต่ว่าตอนนี้แดดกำลังเริ่มเริ่มจะบดแล้วนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศทงนี่ลี นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องนะครับ สดๆเลยนะครับ
จะบอกกินรถไฟว่า
อยู่ตรงไฮตรงหน้าครับพี่น้องครับ
เหนื่อยอยู่นะเอาดีๆเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เดินไปแล้วเราก็จะเดินกลับมาอีกไงเนาะคุณแม่เนาะเรานั่งเรานั่งจะขี่รถไถเนาะคุณแม่
โอ้โอ้นี่ยัง เออนี่เดี๋ยว แม่อยากกินบักม่วง สงแก้วแม่ นี่แน่
อันนี้ยังเกิดขึ้นครับ ยังเกิดขึ้นน้องบัส
หืม
รถไถกับว่าไม่เกียดถอยพี่น้องครับ ไม่โง่ได้เดี๋ยวรถไถก็ได้จะแบงเลย ก็ช็อต นะครับความคืบหน้านะครับ ช็อตต่อช็อตจริงๆของพวกเรานะครับ ช็อตต่อช็อตครับพี่น้องครับบรรยากาศครับพี่น้องครับตอนนี้สิ้นภายในบ้าน นะครับตอนนี้บรรยากาศตอนนี้นี่ ภายในบ้านสีเฮ็ดหยังพี่น้องก็ติดตามได้ตอนต่อไปนะครับ อืม
กับลงแทบตักลูกอกหักละเด้อแม่
มันก็อยู่คงหักหลายคน
กูบอกเราตัวว่าจะไปมักโห
อืมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ก็สดๆนะครับในซีนนี้เป็นซีนภายในบ้าน นะครับ พี่น้องครับติดตามเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดได้หยังกันนะครับ อืม
แม่ข่อยสิไปล้ำแม่หมู่ข่อยสิไปล้ำแล้วเด้อแม่ อวยพรให้หมู่ข่อยแม่
ข่อยได้แล้วมันหลายๆ มีแฟนคลับ
มาสี่ติดแต่สมัยก่อน
แม่มื้อนี้บ้านสิไปล้ำได้มื้อเนี่ย
ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่บรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆ
แม่จ๋าพ่อจ๋า อุ้ย
อืม
ไปไหนก็ไป แม่จ๋าพ่อจ๋า
มาที่มามาป้าป้าตัวเนาะ
ซีในซีในบ้านนะครับพี่น้อง
แม่มื้อนี้พ่อวัดสิไปรับ
เขาจะให้กุ๊กกูมาหลอกนะ
มื้อนี้พ่อวัดสิออกบ้านไปรับ
แม่เอ้ยพ่อเอ้ยวันนี้ลูกหลานมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขา
เมื่อวานจะฉีกมันคือแม่ตาย มันคือตายแล้ว
เอารู้บอกรู้จะไปไหนนี่สมมติ
มันจะได้หลายเคสต้องบอกกัน
แต่ว่าก็เนี่ยแม่จ๋าพ่อจ๋าเขาไปว่า
บ่บ่บ่ธรรมดาแม่
พ่อแม่สิอะไร
แม่พ่อพ่อ
แม่พ่อ
เอา โอ้ทำไม
แม่แม่แม่พ่อ
เออแม่พ่อเออสิอะไร
แม่เอ้ยเอ้ยผีเป็นแม่
มากินข้าวกินน้ำด้วย
แม่แม่พ่อ
ว่า
พ่อแม่
คือคือจะบอกเลยไหม
แม่พ่อ
นี่บรรยากาศ
แม่พ่อ
แม่แม่พ่อพ่อวางอยู่ทำหนาด้วย
แม่แม่พ่อพ่อ
มันบ่เข้ากับการนั่ง
เออแม่
เออ
เอาไปเลยเนี่ย
บ่แบบนี้มัน
ใกล้ๆกันมันก็จะเอื้อนใจกัน
นี่
ถ้าแม่แม่แม่พ่อ
อันนี้ที่เป็น
ยางมาเด้
ฉากในซีนไหนพี่น้องกระถาเบิ้งติดตามนะครับ อันนี้พวกเขา
แม่พ่อนี่บ้านกับน้องกับไอ้สิไปรับ
มอมอแพ้แพ้
คันว่าแม่แม่คือจะมันเกิดมาแต่
มอแพ้แพ้
แม่พ่อ
พ่อแม่
มื้อนี้ มากับน้องก็ไปพากันไปรับได้มือเนี่ย
พ่อแม่ก็ได้เอาพ่อพ่อ
เอาตัวบ้านนี่นี่
เออ
นาก็บอกกันไปว่า
กับน้องก็ไปพากันไปรับได้มือนี่
เอาเนื้อย่างไว้กับเนื้อทลายน่ะ
จ้าอวยพรให้ลูกให้หลานนี่
แม่นเอาเอาตับพวกตับชุดพวกสามไอ้ไปน้ำแม่ชุดเที่ยพวกนั้น
เดี๋ยวช่วยจู
แต่ว่าไม่ต้องมาอวยพรแต่ว่าแม่สิมาเอง
บ่ต้องชี้เนี่ย
ได้ลบ
นี่
ไปได้เซอร์แม่
กำลังส่งมาครับ
เอาคำ
ไปเมื่อไหร่นะ
เนื้อไหนมันยาแก่แบบซุ้มติดมันซุ้มนั่นน่ะ
มื้อนี้บ้านกับน้องก็ไปสิพากัน
แม่แม่บอกว่าเอาเตรียมเตรียมไว้รถเราผมแล่นแนว
อีกหนึ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ซีนนี้สิเป็นซีนฟ้อนอยู่ทางไหหน้านะครับสิพาพี่น้องบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ เจ้าของช่องเฮานะครับ นั่งถ่า
ฮ้อน
ถ่ายเบิ่งเฮียสัตว์เฮียไซออกมาแล้ว
ดังแดงไปแล้วพี่น้อง
นะครับ
แต่ว่ามันคันมากเลยอ่ะ
บรรยากาศทงไฮทงหน้า
เอาวันนี้มา
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ปุ๋ยไร่เทพสนับสนุนของเรานะครับ นี่ บ่ธรรมดาเด้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เดี๋ยวไอเดียนั่ง
นะครับ โอเค
ไอ้บ้านหนึ่งสอง เออ
นี่
เอ๊ะ
สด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 
ใจ ใจ
นะครับ สดก็นี่กับว่าเป็นไข่ไก่กับว่าปัน
เอ อ
นะครับ
มีไหม ป้า
บรรยากาศตอนนี้กำลังถ่าย นะครับไปพี่น้องเบิ้งเห็นกันช็อตต่อช็อต นะครับ พี่น้องครับเห็นช็อตต่อช็อต นะครับ นี่ บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณหาโมงแรง อากาศดีครับฮ้อนๆเปียกๆนะครับผม
เมื่อก็นี่สงสัยจะไม่เห็นผมดอก
นะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศการถ่ายนะคะมิวสิกวิดีโอนะคะเพลงคำผุนวอนแฟนค่ะพี่น้องค่ะเป็นครั้งแรกของทีมพระเอกตุ้ยแล้วก็นักนักน้องแจนปิยาพรของเฮานะคะทีมพระเอกนางเอกของเฮาค่ะ ใกล้สิฮอดช่วงสุดท้ายท้ายสุด มื้อนี้ ฉากสุดท้าย ใส่สถานที่หรือว่าบริเวณที่ของหน้าพระเอกจุ้ยที่เก่าที่เดิมพี่น้องอาจจะคุ้นตานะคะเบิ้งอันนี้ คุณป่านะคะ คุณป่าพระเอกเอ่อพ่อกับอันพ่อกับแม่ของพระเอกจุ้ยน้องแจนแล้วก็พี่เจมส์นะคะเบิ้งคนจัดสถานที่ยังไงพี่น้อง อันนี้สถานที่ในการถ่าย เอ็ม วี เข้ากันอีหลีค่ะพี่น้องคะเอาจังใดนะคะกับน้องบาสกับคอนะคะ ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องนะคะ เข้าไปรับชมนะคะ เอ็ม วี เพลงนะคะคำผุนวอนแฟนค่ะ แบบบ้านๆบ้านนอกของหน้าเขานี่แหละค่ะพี่น้องคะสบายๆนะคะจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามนะคะ YouTube บาส ปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรและก็คำผุนร่วมมิตร Official นะคะ พี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไป เข้าฉากนะคะถ่าย เอ็ม วีต่อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ